แต้มหนึ่งแต้มสอง แต้มสามแล้วไอ้น้องหาแต้มสี่ให้หน่อย งัดงัดงัดไอ้น้องงัด โอ้ไก่ใช่ปะ ไก่ซุ่มโพด พุ่นฝั่งพี่ ตีฝั่งข้างหลัง คลองเดียวตีข้างหน้า
แล้วแก้วก็เลือกเลย
เลือก เออบุเลือกบุได้เลือกบุได้เลือก เลือกตะบันแป้น หน้าแก้วยังบุเบิดบาละ
เราก็บริหารพักวะ
จะ
จากกำนันนะ
จักก็คักมั้ง อะไรนะนั่ง เอาไหมกึกไหม
กำนันหรอวะ
ใส่บด ใส่บดบดนะ
วรัน
ฮะ
กำนันหรอวะเนาะ
หมดแล้วนายกเทศเทศมนตรี
ว่าตะกี้เราเป็นกำนันหรอวะ
แมนแมน
เพราะว่าบักยังก็
มันลายเนี่ย อุ้ย เกือบถึก เอาไหม กึกอีกไหม ลมแห้งพอเด้อเมื่อกี้นี้ บนนี้เสียงล็อกลั่น ตะเวน กำลังจะตกดินนะครับ ตีหมายซุ้มกลางหนองหาน เอาไหมเอาไหมกึกไหม
มันบ่มีป่าหรือมันบ่เห็นเนื้อเลย
หืม
เสีย มันบ่มีป่าแล้วบ่เห็นเนื้อเอา
มันบ่มีปลา
ป่าตกเลยบ้านเนาะ
เออมีปลาที่แซมก็บึ้มแล้ว มันเร็วใช่ไหมปลา
เมื่อกี้เนื้อตกน้ำเนาะมันได้ยินปั๊บมาแล้วเนาะ
แม่น
แบบนี้มันมาฮอดแล้วนะ
มาฮอดเลยมันมีเส้นของมันอยู่ มันเก่งสมันในน้ำ
ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นภาลัย
แสงไม่มีวันดับกำลังจะลับขอบฟ้า
ท้ายแล้วเรา
โค้งสุดท้ายแล้วไอ้โหน่งงัดเลย ค่อยเมื่อยแขนนะ <laughs> ค่อยเมื่อยแขนแล้วนะ นี่แหละตัวที่สี่อยู่ซุ้มนี่แหละนี่ ซุ้มนี่พ่อนุ่งเนาะ ซุ้มสุดท้ายครับซุ้มนี้ ดูครับดู ลุ้นลุ้น โอ้แหน่หลายซุ้มนี่ เยอะ ลืม บ่ได้เปลี่ยนเหยื่อเลยล่ะ เมื่อกี้เปลี่ยนสปูนของได้คานเปลี่ยน ลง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  หางจะเกาะหางจะเกาะ เดินหน้าอีกไอ้น้องเดินหน้าอีก อยู่ มาเลยฮะยาเนี่ย
ที่มีแหน่วะ
เอาไหม
สวยงาม
เอาไหมตึกไหม โอ้บ่เอาเว้ย ไปพอละ กลับบ้าน พอได้ลาบ พอได้ลาบพอได้ลาบ ครับพอได้รับครับทริปนี้ นี่ สามแต้มครับสามแต้ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไม่ได้งัดเลยวันนี้
เนาะ
นะ
เนาะ ห้าเกาะในตาเราไม่ได้หม้อ
<coughs> แมน สามแต้มครับพอดีลาบเลย พอดีหนึ่ง ไซโลตัวนี้ น่าจะถึง <laughs> นี่ครับ เกือบค่อยเบอร์สี่สิบสี่ เบอร์สิบเอ็ด ไปกลับ ไปลาบไปลาบ